โพนแก้วอีกแล้ว ท่วมวัดท่วมหยังเข้าหอหารเท่านี้น่ะ เอาอัตคัด อืม ท่วมไปฮอดพู้น ตอนนี้อ้าวเฮง เป็นน้ำทะเลเลย อืม ขนาดน้ำเดือนนี้ได้นี่นะยังน้ำเดือนเก้าเดือนสิบเด้อ
เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เมืองโพนโฮงเเขวงเวียงจันทน์อยู่มาหลายสิบปีบ่เคยมีปัญหานี้แต่ว่ามื้อนี้ หลังจากที่บ้านเมืองมีการพัฒนาเจริญรุ่งเรือง ซ้ำผัดว่าเจอภัยน้ำท่วมสิ่งบ่เคยเกิดก็เกิดสิ่งบ่เคยมีก็มีอยากให้ทุกคนไปเห็นคลิปนี้นำกัน กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ชาวลาวหมดสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกับเจเบาลาวในคลิปนี้ในซ่องข่าวเด่นข่าวดังเรื่องราวในมือนี้มีคลิปพี่น้องประชาชนอยู่ทางเมืองโพนโฮงถ่ายเอาลงเพจส่วนตัวของเพิ่นถึงความเดือดร้อนทางวัดทางว่ากับน้ำท่วมพระจัวเณรบ่สามารถออกไปบิณฑบาตบ่ฮู้จักจะเอาข้าวเอาน้ำใส่มาสั่นเนาะประชาชนจะเอาข้าวเอาน้ำไปส่งให้อยู่วัดก็ไปบ่ได้เพราะน้ำท่วมถึงหัวเข่าบางม่องเพียงแอวเพียงเอิกเพราะฉะนั้นแล้วมีความเดือดร้อนกันทั่วหน้าบ่ว่าพระเณรพระสงฆ์บ่ว่าประชาชน เฮือนซ่านบ้านทองน้ำไหลเข้าเฮือนหมดบางบอนน่ะเป็นเส้นทางแท้ๆน้ำไหลปานว่าห้องระบายน้ำมันจึงเฮ็ดให้ประชาชนอยู่เขต หมู่บ้านเรานี่มีความเดือดร้อนถ้าจำบ่ผิดคือหมู่บ้าน โนนแก้วนี่บ่ท่านผู้ชม น่าจะเป็นหมู่บ้านโนนแก้วเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์ถ้าผิดก็ต้องขออภัยเด้อเนาะเห็นบุคคลท่านนี้เพิ่นก็ออกมาตื่นแต่เช้าเพิ่นว่าเริ่มจากสามโมงเช้าว่าซั่น น้ำเริ่มมาฝนเริ่มตกเราก็เป็นห่วงเป็นใยเราบอกว่า ขนาดฤดูฝนนะหาก็เริ่มเข้าฤดูฝนฝนยังตกบ่หลายมันยังท่วมซ้ำนี่แล้วภาษาอีหยังช่วงเดือนแปดเดือนเก้าช่วงฤดูฝนมาเต็มพิกัดประชาชนจะไปอยู่บ่อนใดจะไปพักพาอาศัยมองใดให้หน้าตาก้ามันคงจะมุดสลับแล้วจะเอาเข้าเอาน้ำใส่ เอามาไว้กิน เอามาไว้ประทังชีวิตอันนี้คือ ข้อสงสัยและความเป็นห่วงเป็นใยของบุคคลท่านนี้หมู่บ้านท่านนี้อยู่ที่เมืองโพนโฮงรายละเอียดให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปคลิปนี้สากรไผมีคำตำหนิติชมคำคิดคำเห็นแนวใดต่อเหตุการณ์บ้านเมืองของลาวเฮา มาเจอทุกมือนี่มันเป็นเพราะอีหยังให้ทุกคนส่งข่าวส่งข่าวมาใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันไปชมพร้อมๆกันเลย
ท่วมโพนแก้วอีกแล้ว ท่วมวัดท่วมหยังเข้าหอหารเท่านี้น่ะ เอาอัตคัด อืม ท่วมไปฮอดพู้น ตอนนี้อ้าวเฮง เป็นน้ำทะเลเลย อืมขนาดน้ำเดือนนี้ได้นี่นะยังน้ำเดือนเก้าเดือนสิบเด้อโอ้พาไปสำรวจแม่นเด้อกันว่าเฮงแท้ว่าโซ่อาทิตย์นี้ส่องเทื่อแล้วเรียนกันแล้วผู้ที่เตรียมน้ำมันดำไถนาก็บ่ได้ไถซ้ำเด้อเต็มหมดแล้วน้ำอ่ะอู้ยังโกกค่ายดงผอน <laughs> อันนี้คือทางเขาเหือนตู้ใส <laughs> เป็นเบิร์ด
คักบ่ดอกบ่
คักบอดงพรกูก็บ่เคยเห็นกูก็ได้ว่าอ้าวพี่ลึกพี่ลำ
คนนี้ก็ท่วมน้ำมันเข้านี่นะ
เขาเนอเหือนพูดว่าหั่นน่ะ
น้ำมันมาแล้ว
อู้ทำกำแพงนี่อ้อเขามันเข้าเหนือกำแพงวัดนี่
พอที่เต็มแน่เนาะ
มาให้ว่าเด้อหั่นน่ะ <laughs> น้ำเข้าเหือนตู้ห้างเต็มเลย
หาไทยไป
เออเอาเป่าเอาได้ไหม
ไทยนาวะ
เอาเป่าขี้สายไหมเอ่ยบอนี่นะเอาเป่าขี้สายเธอนี่นะใส่ซ่องเป่ากูเสร็จแล้วบอดูเทใส่ซ่องซันน่ะเออละนี่ <laughs> เพียงหุ่นก็เพียงแอวนะห้องนั้นก็เต็มหวาน้ำอ่ะ <laughs>
เคยเห็นบอกที่เรากระท่อมว่าคนมีหน้าเนี่ย
บอทางเฮามันบ่อันเฮมันมันเป็นจังโดโหน้ำมันมาแห้งพอติบ่เดี๋ยวว่าเป็นน้ำอ่ะนะวะ
มาทางนาพักผ่อนทะเลดูลงน้ำเลย
ทางนั้นก็เต็มนะ
อ๋อ
คันคูทางนั้นเต็มนี่เป็นทะเล
อัน มันหักว่านึ่งเพียงเออห้องที่เขาอย่างบริการมันใส่อย่างนี้
ตาเห็นว่าเดี๋ยวหั่นน่ะ
น้ำท่วมบ้านผมแก้วก็เคยช่องเพื่อนละ
เออ แท้แล้วบ่
อันนี้คือเต่าที่อยู่บน
อันนี้บ่เป็นห้องน้ำเด้ออันนี้ทางเด้อนี่เด้อ อันนี้ทางเด้อบ่เป็นห้องน้ำเด้ บ่เป็นห้วยน้ำเด้ทางเด้อเนี่ย อ้าวเฮงสิเฮ็ดจังเด้อบัดนี้นะ อ๋อเขาเดี๋ยวมาท่วมนะเหือนเฮาพุ่นน่ะเนาะ มาตายตายตายเบิ่งซอยเฮาเดี๋ยวนั้นได้ดำอยู่ ปลดแล้วตะโดน
คือเป็นที่อย่าอัดอยู่
มันล้นอันนี้นะมันล้นคันฝ้ายพอตู้นี่นะคันฝ้ายอันนี้นะ
อ๋อ
มองเจ้าตึกกระดุงไปอีกนี่นะมันเข้าหันเบิด
มันก็ไปเอาของแม่ก็เข้าไปนั่งข้างๆให้มัน
<laughs> อืมคักแท้ คัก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 แท้ว่าฝนปีนี้นะ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ จะเป็นว่าจาว่าโง่ ธรรมดาก็เดือนเก้าเดือนสิบก็ยังว่าบาทนี้ฝนนี่นะ อืม พูดนะ เลิกแท้เลิกว่า จ้า เฮ็ดจังเดือดีเนี่ย เต็ม เต็มที่ยกขึ้นซ้ำเด้ออีกเหือนนี่น่ะเนาะ
ตกสุดแล้วนี่มันบอกเขา คือนี่มันอ่อนหนักหน่วง
อันกูละงึดผู้เดียวนะกูบ่ได้นอนสำหรับกูฮู้เมื่อมาตอนมันแห้งๆแท้ๆมันสามโมง
อ๋อตอนนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเรื่องแล้วมันบ่มี
แล้วตอนสามโมงมันยังแล้วกูขนาดยังลุกขึ้นมาอีก ขึ้นมาหันมาเบามาเด้อ
ฝนตกนี่ที่ไทยแล้วก็มึงเขาอ่ะ ฟังมึงน้ำกันดิ
<laughs> ตายเป็นตะงึดแท้ว่า บ่เคยเห็นก็เห็น ท่วมหมดทีบหมดบ้าน น้ำพุลงมาฝนตกแห้งโพดเหือบ้านอยู่มอผู อืม ไปเบิ่งดูมันคันคูเคลื่อนหักซะหวะ วัดก็เต็มน้ำ วัดก็ได้ นี่เดินวัดเนี่ย